ใุงยางเนาะหนึ่งหัวไ่หมงนึ่งหัวใหญ่พายไม่หมอพายหม้อไม่หมอเข่าอาคือปลานน่นๆากันลืมบ่ออ้าวาริลืมมันคือไม้สะ่นอนั่งเผาอยู่นั่งเผาอยู่ไต้ไไม้ เปิดภาพขึ้นมาในมือนี้ตอนเ้า้ๆพี่น้องเนาะกัอยู่ที่บ้านเพื่อนของสาวพรคือเก่าเดอ้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ากับมือนี้ก็เป็นมือสันวันดีมือซีวันงามกับวามเมนพี่น้องเนาะอ่าเป็นมือขึ้นบ้านใหม่เพื่อนใหม่ใส่หย่างงามของสาวพรพี่น้องเนาะอ่ากับเพิ่นขึ้นแล้วแหละ,ละพี่น้องเนาะตั้งแตกงง่ก่อนเข้าพรนษา พูนแหพี่น้องเนาะแต่ว่าปันี้เพิ่นกะสิีึ้น,มมน,นไม่ขึ้นอีกเท่านึงพี่น้องเนะเาะกาบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปาลุงและกับเอีกันเบิร์ดสุกูสุคนมุสมองสุบอนบาวาสซิลฝังราฝฟังไทยและกัอยูทาง ต่างประเทศเดอ้อพี่น้องเดอ้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไสแชนเนลอีกแล้วน้องแข็งเนาะหาพี่น้องเลยพบพ่อกันในตอนเศร้าๆในมื้อน,นี้ก็ได้แหม่น้องผัดใสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาซุม่มค๊อมคืนเพื่อนใหม่สะพรอนนั่นแหละพี่น้องนเนาะอ่าไปพี่น้องเบิ่งไปซุ่มน้ำกันพี่น้องเนาะหนึงแดดแต่ว่าทาง,งทางทีมงานพยายามวิ่งไปข้ามาพี่น้ขขนองนี่เจ้ไป ลุงหนวดกไม่แ่พอคนขามาแต่เศร้าเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าตอนนี้่นออกไปแล้วว่านอกน็นอาเนาะนี่นเป็นองเนาะแบ่ลบ่งบงเต่ทางนี่เป็นพี่งเนาะ Nó nhâm nhắm bông hương Ủa, nó không thân ai Ai có không bò không là, nội bò, sơ bài đi Nồi rồi Nồi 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 เห็นพากปลงเครื่องบอกไปไปสิเนเป็นไปแต่งโตก่อนพี่น้องเนาะโดยกำลังยำหมกหงพีน้องใช่คงกิน็แล้วบ่แลไพไเห็ดพอนนองพันบออ À, thôi bằng hùng cắt Nhắm bật lời bọn này <cười> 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 Kinh bật bố Nhắm bật lời Mình nhìn kinh Mình nhìn kinh Mình nhìn kinh Thôi Thôi khua bọn À, thôi, của khổ hả nó? Nhiễng, lạp xịn bò? Dạ Ồ, bài đi đơ Dạ, dạ lái lái đấy, tụi nó nó Lạp xịn ngô à tí? Ờ, tìm có sao móc nhai

ซอยกันย e ังไงมาเบิ่งทางสะพอนาิเ <hey>. ข็ทางสาวๆยำกุ้งอย่างนั้นมีมีคนขามาแลยบอสสาว น,น,นะนี่ก็สคนเนาะจังม่วงคนเริ่มผูกแขนยังง้แต่งผ้าควันแล้วป่นี่ก็เก้ามุงลยงชิปชิปม่งหัวไปจักคือนีจังมงใช่่ ส,สิบสิบโมงเมื่อเข่าของหนำเลยข้านออกไปไ <c oughs> งออกเมื่อน,นอนเลยปวดหัวเนไไทากันมาจามงังโมงอยู่คืนนี่ไไฮะจแจง้งแจ้งมาทุกให้มาส่งฮะ,ะขันชีลไทยขันชีลไทยเข้ามา ขยิบชิลจากโมไทยบ้านนี่แหละเพื่อนพาไปหลินบุญเมื่อคืนถ้าเราไปหน่ิดนึงวะเนาะถ้าทุมันปะเราไปเกี้ยชิลไทยแต่ អាយជួយវាប្រកតើដងអូយហ្នឹងអាយមុំទៅប្រមជួយល្អអាយសិបសិបយ៉ាងលោកគាត់ប្រាប់បែបបំរ៉ាក់ណាឈឹងឈឹងអឺម៉េចគឺគាត់យកតែមកក្រាក់ញ៉ាបងញ៉ាគាត់កញ៉ាលឿនគួយត្កាគេប្រកតាគេគន់រមប្រាប់ត្បួនហេអឺអីគេទៅដូចហ្នឹងមកបកអាយ Kháu nằm sáng lưng lẹo bớt lẹo đi Đúng bao nhiêu kháu mắt? Tới sáu kháu bả? mông. sáu. Thế nào xịt ừ. nó ra mà xuống nó rồi. anh Cái tao

นางเผาอยู่แต่ไมหเอ้าสั่งว่ากเท่ะรออืมมันนานสุขคิดว่านามถิ่มเลยบ่ะถิ่มเลยบ่เห็นเลยได้สะเอาไว้ ข่าวไม่หมอที่ขวดบักใหญ่บตัวนี้หนึ่งจักขวดอันนี้หกขวดเจ็ดขวด คนกำลังถลอยมาเนาะผู้เฒ่าผู้แกหืมผู้มีเหล้ามีเบียยัยงรอกกินน้ำแดง,น,งน้ำชมเา <c oughs> ามเาฮะ ี่แหละสซําเฮามีนี่แหละเนาะเกินกําลังเฮาก็ถูกเจ้าของได้อมาดหลายก็เนาะมีสําไดก็กินนนเมนาฮาปนเอชุกเด็ดไปซื้อหลายเลอตตะเบิ่หมดเต็มเต็มหมองซะนี่หมอตะโมลูก ต้มมูต้มูแต่มีแต่ไข่สองหน่วย ต๊ตกลาววันนี้ะคะแนะท่านเอ่อยมมาเพิ <t od> ่นแล้วอันของกินเด้อามีแต่ลาบบ่เฮ็ดแต่ลาบบ่ะคือว่ามียงของกินมีแต่ลาบมีแต่ลาบซนอวกฮะวแไก่ มหมูมาผูกแขนแก้กนาวไกลไก่เป็นโตเลยคือว่าไก่ชุกนี่ไก่คนต้มอ่ก็เอาไก่เป็นโตมาให้เลยสิครับจนขึ้นเฮรื่องเธอแรกคะจักโม่งสิผึ่นแต่ทราอวอม,มืนอนะขึ้นต้อนนะฮะก้อนขาวปัญาฮา ตานาขึนตอนเช้าอืมขึ้นแบบชอบแบบทากําแพงแบบอะแบบไปหีดคองซื่อเนาะอืม้วอันนี้แหละเฮาขึ้นแบบว่าอนัซือพี่น้องออมสเลอมสะลองเฮือนแล้วเฮือชวยก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ và mình là gì kiện đặt thiên đình cái nào này <laughs> Mày, bằng thường, khoa này lẽ, là bó <laughs> mẹ nhauon mà cầm mà cột nè, mình tự nhiên nhìn kéo, dọc, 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 หอดได้เกามู่กเฮ็ดลเกามูปลายเขฮุดน้ะดสูตรก่อนบ่อโอ้บอถาบทางเขาไม่อายผืนบ่กเห็ดเลยบ่อพาทาแล้วก็ทเพิานบอกให้บ่แล้วิ่นิ่นอะไรบ่ออะไรบ่อสะบ่พิ่นว่าเกาหมพผ่นก็มากมาับกรเนยงบมากะเห็ดก่อนก็ได้เนาะไปจักแล้วคือว่าทาิ่นบ่ก นี that <playing> <pakai> ่ก <manual noise> ็เก้ามุ้งหารที่แนนแนนแกให้พ้อมันนะจัะ่ถ้าพ้อมกันบ่เจ้าพ่นเจ้าพ่นที่ขามาจำได้ยกงบุู่างยาวบางยาวบ่สีขามาเกามอาก่าแล้วอมาเก้ามงังอื เฮ้ยเพื่อนว่าเก่ามงกับเกมงถ้าเพิ uh> ่มาก็อันก็ได้ขนานั้นถ้าเ่ตาุยิ่บแล้วนั้นก็เกามงกับขม้ากินับเกาม้งนี่นี่ยจานหมาแล้วทุกคนโดยเก่าอาจารย์มิเชงขม้ามาแล้วปะมาแล้วอาจารย์มมามาแล้วในที่ถูกขอต่อแค้นมานีโดยนั่นจะให้เพิ่นมาช่ามาท่านช่จะมีเบอร์เพื่อนบ่สกเขาเงาพี่ชา ລະພອນພອນຄຳເດອືມຖ້າບໍ່ມີເຮົາກະບໍ່ໄດ້ໄວໂທເນັດໂທບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເເວບໍ່ມີສັນຍານພຸ້ນລະກະນອາຈນພິ່ນບຫຍາຍານາະພວຫດ สำหรับเพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ก <Method. S 2> ็เคยสิประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคนก็กำลังเริ่มคนก็กำลังแรงมากพี่น้องเนาะเดี๋ยวทาเบิงบัดเพิ่นสูตรเพิ่นอนาโฟเลเพียน้องผูกคอตอแจนนะอ้ามีแต่ว่าจังได้ก็ทาเบิงสาสมน้ำกันนี่เที่ยนึงเพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอร์ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเดลยพประการใดก็ขอโทษขออภัยนเวลาขอบุญขอบุณทุกคนที่เข้ามาชมเพี่น้อง เป็นີ່ນ້ອງໃຈກົດໄລກ໌ກົດແຊນ້ອງກະໃສ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງຂອບກ່າວຄຸນວ່າສະບາຍດີສະບາຍດີ